โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมสายฟ้าซ่านะครับนี่เราพามาดูปลานิลกันนะครับเป็นปลานิลจิตรลดานะโอ้ โบดเยอะเลยนะนี่ก็ประมาณแบบอยู่ประมาณอยู่ที่5ตัวกิโลนะเราจะมีไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่อยู่ที่ ปลานิลจิตรลดานะนี่ก็เลี้ยงได้ประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือนนะตัวก็ใหญ่มากนะน่าจะแบบ80ตัวโลได้มั้งผมว่านะไซส์นี้นะเดี๋ยวเราจะมีไซส์ใหญ่อยู่นะเดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะมีเมนูแซ่บๆแน่นอนเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆดูปลานิลในบ่อดิแบบธรรมชาติมากเลยเนี่ยเนี่ยก็จะธรรมชาติอะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราต้องทำการ จุดไฟก่อนนะครับนะก่อนที่เราจะไปย่างปลานิลนะครับเนี่ยเราต้องเตรียมไฟนะนี่เราอยู่ในป่าไผ่นะเป็น ธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำการจับปลานิลนะในบ่อนะโดยการหว่านแห
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวได้
ได้ยัง
เอา
ได้เลย
เออ
ดูครับเพื่อนๆ
เอา ปลาดุกไหม
เดี๋ยวพี่พาไปกินปลานิลฮะ ติดเดี๋ยวมันติดตัวใหญ่มา ติดตัวเล็กก็ติดแน่นอนนั่นนะครับผมโอ้ โหเดี๋ยวนักไล่มันนักหลวงกู
หนักหนักแล้ว
ดู เร็ว
เอาไม้เอาไปแล้ว เล็กขึ้น
มัดก่อน โอ้โหตัวนี้ เอาไปกันนะ
มันดิ้นเหมือนนะ
เฮ้ย มาปัง
ติดด้วย
มาตีพิษเลย ยอป้อม ปอมัน
ไม่นะ
ติดมาติดหมด
ตักมา
นี่โอไปหลายตัวนะปันนะนี่มันติดนี่น็อตตอนนี้โอ้ ติดไม้อะเพื่อนๆนี่ ติดแบบทุกรูขุมขนเลยครับตอนนี้
โอ้ล่านี่หาเรื่องจริง
นี่นะเดี๋ยวเราจะไปทำพันธุ์กันต่อนะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ส่วนมากจะเป็นแม่พันธุ์นะเพราะมันไข่ทุกตัว2 โลแล้วเนี่ยไปปล่อยมา ให้เจ้าของฮะนี่บ่อใหญ่2 ไร่เยอะนะ
สองไร
โอเคนะครับเพื่อนๆนี่ผมทำการโปะเกลือก่อนนะครับเมื่อกี้เราไปทำมานะโปะเกลือไปครับ นะ เมนูนี้ครับเป็นสดๆจากบ่อเลยนะนี่ดูบ่อข้างหลังเนี่ย เห็นไหมโปะเกลือก่อน ถูก
ถูแต่รู้มั้ง
พลิกปลาก่อนครับเพื่อนๆนานเฮ้ยมันเริ่มเหลืองเลยเพื่อนๆเห็นไหม บอกแล้วโอ้ไฟมันแรง เดี๋ยวพลิกตัวใหญ่ก่อนครับโอ้ย อาย มันยังดิ้นอยู่เลย ฮอตดราม่านะไม่เอาเพื่อนๆ นี่ครับมันสุกช้านะเพราะว่าฐานตัวนี้กับไฟนะมันสูงนะความร้อนมันก็เลยสุกช้ามันสุกนะอบดีกว่าครับอ่ะ โอเคนะเพื่อนๆนะนี่เราทำการปลานิลย่างนะหรือว่าย่างปลานิลนะครับนะนี่ดูตัวใหญ่ดิโอ้เดี๋ยวผมชิมตัวใหญ่กับลูกพี่นะตัวนี้มันร้อน <laughs> พี่นะ ชิมกันนะ <laughs> สดๆจากบ่อเลยครับดูครับ หวานหวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดครับเพื่อนๆครับ วันนะเอาจิ้มเลยร้อนไหม โอ้โหดูเนื้อมันดี ปลานิลสดๆจากบ่อแบบนี้นะ หวานมากเพื่อนๆ ใส่ช้อนเลยตุ๊ด ตากล้องกลืนน้ำลายครับ ผมจะกินตัวนี้แต่มันร้อนมากอ่ะ นี่หัวมันเพื่อนๆดูดิเนื้อมัน สุดยอดครับ ผมต้องสดเออแบบนี้ ทำจิ้ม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  กระเทียมเยอะๆ จิตใจนะครับน้องๆนี่หนังมันนะโจกินได้หนังมันนะโอเคโดนะ
ได้
ลองชิมเลยดิเพิ่มไหม อร่อยป่ะ อร่อยจริง
ยัง
ซื้อนี่ บ้านพี่ไม่มีรุดตองไม่พี่มาไตมาตอง ดูว่าเลนเนื้อมัน โอ้โหดูหนังมันโอ้โห โอ้โหอยู่หลังท้องมันดิ ก้มไหนหรือหลังท้องมันเนี่ย เชื่อไหม จากคอ กินขี้ปลาครับเพื่อนๆ ผม โอเคนะครับเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะกินปลานิลย่างสดๆนะนี่นะ เป็นในความนะ
ไปย่างข้างบ่อ
ครับไปย่างก้างโบฮะสดๆนะ เดี๋ยวจะมีแต่ที่เร็วๆนี้นะจะกินนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับเจอกันคลิปใหม่บ๊ายบาย